ผมชอบสีส้ม
ดดี้อยู่กับนมขิงใส่แว่น
อยากกินขนมพิง
ไม่
ขนมพิง่
ไม ไม่ ไม่
อะไรวะกูไปละ
ไม่
ขนมพิง
ไปละ
ไม่
ขนมพิง
ขอพักด้วย
ไปไป
อะไรเขาเนี่ย
ไปแล้ว ชนะได้21วิน มันไม่เท่ากัน
21 วินนี่น่าจะเก็บตังค์ให้ได้21บาทแล้วเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้วครับ
ตีไหนตีไหนวะ
เฮ้ยกูเอานี้มาด้วย
เอาดิไปด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ตีไหนวะ โกของด้วย โคตรโกงอ่ะมุ้ย
ดูจีซัน
เนียนเหรอเนียนเหรอ
โอ้
ซานต้าแค่ต้องการของขวัญ
อ่ะตัง
เฮ้ยประตู
อุ้ย
ไอ้เรียบ
ไปเอาไป
ไปละ
เดินโอ
ประตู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 
เพ น
ฮ่าฮ่าไปไหน
เอา
โอ้ยเต็มตัวเลย
ยังไงนะยังไงนะยังไงนะ
Yes
ฉันมีตังค์ตั้ง1 บาท
เฮ้ย
อ๋อคนที่เก็บ
ไม่ได้เก็บตังค์
เงินได้ก็จะได้แต้ม
ฮามุย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เก็บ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 เงิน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 
โอ้ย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 โอ้
เจ้าพี่เจ้าพี่ไป
พี่บอลมีตังค์เยอะพี่บอลมีตังค์เยอะค่ะพี่บอลมีตังค์เยอะ
เหี้ยนะพี่บอล
ไหน
พี่บอลมีตังค์เยอะพี่เป็นพี่บอลมีตังค์เยอะ
งำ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 
ครับผมพี่บอลมีตังค์เยอะพี่บอลมีตังค์เยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อ้อยตามกูต่อ
ไปกู ยิงแม่ง ยิงแม่งยิงแม่ง
ตาย
มึงอยากจัดสปาว
เฮ้ยตังอ้ายไปไม่ทัน
เฮ้ยมาดูหิมะมาดูหิมะนี่เงินเก็บเงิน
นี่ไง
จีซ่ามันฆ่าดู
มาดูหิมะ
นี่ ไม่ตังฉันเยอะแล้ว
โอ้ย
อยากไปแล้ว
ไอ้เบนมันเอาตังค์ไปแล้ว
โครงการคนละครึ่งโครงการคนละครึ่ง
อยู่นี่คือการปล้นนี่แน่
ไอ้จีสัตว์นรก
คิดว่าจะลงเข้ามา
เฮ้ย
ไอ้จีสัตว์
ต้องรอมันก่อนแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
ธรรมดาก็ฉันวิ่งแล้วจะ
แกไม่แค่จีสัตว์แกมันแค่โจรคนหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ
อยากเข้ามา
โอ้ย วิระเบิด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 เฮ้ยเฮ้ยปืนปืนปืน
วาย เฮ้ยทำอะไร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 นี่แน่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 ซานต้า
ไม่ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไป
หัวเหนียว
ทำอะไร
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหนียว
ซานต้าทำไงพี่ซานต้าทำไงพี่
ไหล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 
มาดูหิมะมาดูหิมะรวย
ประตูมาแล้วประตูมาแล้ว
โอ้ยมีตังอ่ะ
ด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อยู่นี่คือการปล้น
ไม่มีตังค์เว้ย
ไอ้เหี้ย
มีการโคเชื่อ
ไม่มีตังค์เลย
ไม่ทัน
ว้ายอดได้ตังค์
เข้าไม่ทัน โอ้ยมอนได้เยอะมอนได้7 บาทแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
อีนี่
ไม่อยากนะ
จะมีคนรอ
ตังพี่ตังผมโอ้
พลังแห่งเจได
มาแล้ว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 
เฮ้ยไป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 กูไม่ให้ไปพี่
ไปแล้วโอ้
ไอ้อยู่ไปพี่อยู่ที่พี่เลย
เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
โห โอ้ไปแล้ว
ว้ายไม่มีตังค์สักบาทเลยกู
สักบาท
ดูพี่เบนดิดู
โอ้โหตังค์ใครไม่รู้
เฮ้ย ซีซั่นแม่ง
จีซัสแม่ง
ตังค์ใครไม่รู้เต็มเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่แค่จีซัสแล้วมันเป็นโจร
มือ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นั่งชิวๆรอคนไปหาเงินแล้วเอามาให้ฉันนะ
บึ้ม มีคนไปตังเยอะ
อะไรอะไรมาเนี่ย ไอ้
ว้าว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 
อีขวาแล้วก็โอ้ เฮ้ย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 
ปืนนะเว้ย
ขนมมันได้ตังค์เยอะขนมจะกลับไปแล้วขนมได้ตังค์เยอะ
ไม่ขึ้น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  ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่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 
มาแล้ว
มาดิมาดิ
ไม่ไม่
มาดิ นั่นคือโจรโฉดฉันจะไม่ให้ใครผ่านไปอ่ะ
จนโสดจน
โจรโฉดโจรโฉดไปละไปไป
ไม่ก็กระโดดขโมยตังค์
ไปไป
กระโดดขโมยตังค์ใครขโมยตังค์
โอ้ใช้กันนี่
วาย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 ไม่ได้ไม่ได้วาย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 
เปิดประตู
มี5 บาทโว้ย
สปาวพีกเหรอ ไม่สปาวพีกเหรอ
ไอ้ตันไอ้จีซัดเหรอไอ้จีซัดเหรองั้นดิ
อะไร อะไรหือหือหืออะไรไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยไม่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 
ไม่ไหนของใครกันนี่ มันหนีมันหนีมันหนี
ไม่
ปาปิโก้ปาปิโก้ แก
หนูผิงเน้นแบบว่า
จะยอมไปแกก่อนนะ
มีน้อยให้สอยยังประหยัด
เออเดี๋ยวจีสันเดี๋ยวแม่งทำที่ใส่เสียง
เดี๋ยว
เอาจากนี่
เป่งเลย
จีซัด
ไม่เอาจากกูอีกเหรอ
นี่แน่
โอ้หักคะแนนมันหักคะแนน
ใช้ปืนยังไงเนี่ยทุกคนใช้ยังไงอ่ะ
ไปเทมพี่มีตังเยอะว่ะ
คลิกซ้ายแม่คลิกซ้าย คลิกซ้ายทำไมไม่อย่ากดปลาที่ขวาเนี่ย
อ๋อ
เก็บขึ้นมาแล้วแล้วคลิกซ้าย เนี่ย
อะไรอ่ะ
โดนไล่ปล้น
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยลงมาแล้ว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 
โดนปล้น โดนปล้น
มี1 บาทเก็บรักษาไว้เป็นเก็บรักษาไว้
จีสันโดนปล้น จีสัน
ขโมยตา
เฮ้ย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 ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
คือไม่ทัน
ไอ้จีสันมันโดนขนมผิงปล้น
เรียกอะไรขึ้นอยู่2 3 ไป
เดี๋ยวใครซ้อมมวยวะนั่นอ่ะ
โอ้ยกูปาแล้วเก็บตังค์เก็บหอมรอมริบ
พี่ตาเราละ
ไอ้พวกเหี้ยนี่ก็เอาไป
เฮ้ยกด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 
เพิ่ม speed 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 ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
อ๋อตัง
ไปเล่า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  ว้า
เราพี
ไปเอาทิ้งอีโอ้ย ไม
เฮ้ยเป็นมันมี1
่
บาทว่ะเพื่อน
เป็นไรกูเก็บใหม่กูเก็บใหม่กูเก็บใหม่กูได้3 บาทแล้วกูได้3 บาทแล้ว
โคตรเด็กเวรเลยแม่งเลย
มันมี1 บาทวะจีซัดโดนจีซัด
เป็นไงวะ
มานี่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 ไม่ให้ไม่ให้
น่าจะขึ้นทางนี้
ปลาด้วยรถลาก
พี่
เฮ้ยเขาปั๊มตังเขาปั๊มตังจีซัดปั๊มตังจีซัดปั๊มตังข้างใน
เราต้องเก็บหอมรอมริบ
ปืน
ป่าของไงวะ
อ๋อ
เฮ้ย
ขนมขิง
โอ้ย
ตังเยอะไป
ไม่ตังเยอะตายซะตังเยอะตายซะตังเยอะก็ตาย
ว้าว
โอ้ตัง
ซะ
ไปแล้วมันหนีมันหนีมันหนี
อะไรอะไรตังไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้
มันหนีมันหนีมันหนี
ไม่ให้ไม่ให้มาดิ
โอ้ยโอ้ยเราแข่งต้องใส่กูอีก
อะไรวะขนมขิง อุ้ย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  โอ้ยตำรวจปล้น
เรียบร้อยกูไปแล้วไป
โอ้6 บาท ไปแล้ว
โอ้ yes
ลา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 
ชิวเนอะ
โอ้
เฮีย
เฮ้ย
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงไม่ต้องชมครับน้องๆไม่ต้องชม
มันปล้นตังจากพวกเรากูจะรอดักข้างบน
ไม่ต้องชมครับไม่ต้องชมไม่ต้องชมครับน้องๆ
ดักให้แน่ดักให้แน่ดักให้แน่
เออเออเออ
ทำไมเป็นคนแบบ
นี่
เห็นอีก
ทำไมเป็นคนแบบนี้
มันนั่งอะไรแก
<laughs>
ไม่เป็น ไปเลย
ขนมปิงหายไปไหนวะ
แป้งมันเนียนอยู่ไหนวะ
นี่ปะเนี่ยนี่ปะเนี่ย นี่ใครเนี่ย
มีคนเนียนมีคนเนียน
เนี่ยเหรอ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 
มีคนเนียนไป
เปิดเปิดเปิดเออเปิดเปิด
วิตัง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 
ไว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 
เปิดเร็วเปิดเร็วไปเร็วเร็ว จีซัด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมี 3 บาทเฮ้ยมันมี3 บาท
จีซันจีซันรวย
มันมี3 บาทมันมี3 บาท
เออ เออ
1 บาทก็ยังเอาไป
เฮ้ย
เฮ้ย18 ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เขาเก็บอีกแค่2 อันเท่านั้นเขาจะได้ผ่าน
มันจะไม่มีทางเก็บได้
ไปละรอบนี้กูไม่โลภรอบนี้กูไม่โลภกูเอาแค่2กันแล้วกูวิ่งละ
ใช้ของโยนไม่เป็น <laughs> ยืนมอง
อันนี้คืออะไรวะอ๋อ
อ๋ออ่ะอ๋อ
โอ้
อ่ะ
โห โอ้ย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 โอ้โหเปิดติดหัวกู3 ลูก
ไปแล้วกูปล้นตังแล้วกูไปแล้ว
อ๋อมันคือระเบิดใช่ไหม
ตัง
ไอ้มีตังค์เยอะก็ไม่ใช่ว่าดีเลย
รอดักแม่งอ๋อ
อ๋อ ตี
แป้ง
ซัด
รอดัก
แป้ง
ตาย
แป้ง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 
กระโดดคิงอ่ะ
โอ้ ย
ตามตามตาม
ไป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 
ไม่ทัน
จีซัดมันจะชนะแล้วจีซัดจะชนะแล้ว
ทางขวา ทางขวา ทางขวาจิต
ดักดักดัก
ไม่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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไม่ครับไม่
เอ้ย
ไม่
เอ้ย
ไม่
เอ้ย
ไม่ทันแล้วเกตเอ้ย
เฮ้ยพี่บอลชนะ
อุ้ยมดนะ บามืด
เฮ้ย แล้วแป้งซ่าหายไปแล้ว
ไอพี่บอลไอพี่บอลไอพี่บอลแม่ง
แป้งตายอยู่หลัง แก ไปละไปละ ลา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 
จีซัดหายไปในน้ำ
มาแล้ว
ลาลา
ไปด้วยกูเอากระเป๋าย้ายบ้านไปแล้ว ขอพิซซ่ากล่องหนึ่งไปละ
กูว่ากูไม่ไปเลย
ลาลา
กูกลับมาแล้ว สักรอบดีกว่า
อ้าว
เออ
มาเอาใหม่